สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง สวัสดีมากครับพี่น้อง <coughs> หลายๆหลายๆคนครับพี่น้อง เอฟ ซี โทรมาสอบถามว่าแอดข่อยคือบ่เห็นเจ้าไปตามแนวทางแต่ละสำนักแต่ละสำนัก เพราะว่า ข่อยกระถาเบิ่งอยู่ว่าซั่นแล้วว่า ไปช่วงเรื่องนี้พี่น้อง เอฟ ซี แอดเองติดภารกิจครับพี่น้อง แจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี นำ อยู่ทางหน้าช่อง YouTube เจ๊เอียง Channel แล้วก็ประสบโชคครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ก็ พอดีแอดเองติดภารกิจพี่น้อง มันนี่ก็หลายมือแล้วล่ะ เตรียมงานพี่น้อง เตรียมงาน สิบวชลูกไส้กันเลยพี่น้อง เอฟ ซี สิบวชลูกไส้วันที่สองนี่ จะเลยสิได้เตรียมการเตรียมงาน ทำความสะอาดบ้านอาดซ่องก็จะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป ก็เลย บ่ได้ไปตามรูปแบบแนวทางแต่ละสำนักมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับหลายๆแต่ว่า จะ มีแนวทางที่ไปตามกับมีพ่อขายเกลือพี่น้อง พ่อขายเกลือแล้วก็เซียนใบ แล้วก็ ยายฟันแม่น แล้วก็น้องเส้นมี แล้วก็รูปแบบแนวทางเจ๊เอี้ยงเอาง่ายๆว่าอ้อมแอมอยู่น้ำมูนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปไกลกับว่าไรพี่น้องเด้อเพราะว่า ช่วงนี้กำลังเตรียมการเตรียมงานวันที่สอง ก็ เรียนเชิญครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้เคียง เอาทั้งนี้แหละเนาะพี่น้องเราเขาเอิ่นเราทั้งอากาศเขาเอิ่นเราทั้งอากาศ เพราะว่า จักสิไปเล่าหมองใดพี่น้อง เอฟ ซี มาร่วมบุญด้วยกันนะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านดอนหาดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ้านดอนหาดตำบลสามพร้าว บ้านอยู่หมองใดละเอียดบ้านผู้ใหญ่บ้านล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ เพราะว่าตั้งกองบวชอยู่ห่าง กำลังทำความสะอาดสะอาด กันอยู่มื้อนี้ก็ได้จะเอียงก็ไปอยู่ในบ้านหมดละครับมื้อนี้ จะไปทำความสะอาดในบ้านในซอง บัดนี้ ว่าถึงรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางซ่องหาหมื่นเฮาก็มาฮอดเมื่อกี้นี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่งมาฮอดจอดถึงเป็นหยังคือบ่ได้มาติดต่องวดเพราะว่า เพิ่นว่าอยากมันอั้นว่าซั่นแล้วว่า มันสัญจรนำงวดนี่เพิ่นก็เลยวิเคราะห์ดีๆนำพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางซองห้าหมื่น รอบที่ผ่านมา สะดุดพี่น้องสะดุดแต่ว่า หลายคู่หลายคนเอาง่ายๆว่า ที่ เอฟ ซี ตามนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า เลขวิ่ง เขาเท่าละสองตัวไปเลย แต่ว่าลังเทือมันจะจับคู่มันจะเข่า ลังเทือมันจะเข่าจะคู่โต๊ดจังซี่นะ มื้อนี้ก็เลยสินำเสนอแฟนคลับแฟนช่องรูปแบบแนวทางซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่ง มากน้ำแอดก็จังเอาน้ำแอดตัวพี่น้อง เอฟ ซี บ่มากก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปตัว เพิ่นโทรมาให้มื้อเช้าพี่น้อง โทรมาให้ โทรมาให้ เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตะกี้นั่น ซองหามือนั่นแอดเองได้พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เป็นคนเอาสอยไปจับ ตั้งแต่งวดมันออกห้าสามศูนย์คนละ สามตัวแตกวันนั้นงวดที่สองมากอะ มาได้สี่เก้าหนึ่งบ่ วันนั้นก็ได้ทุนขึ้นพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็วันนี้ก็เลยให้มีเจ้าภาพผู้เป็น แปลมาแล้ว มันเลยมาแบ่งปันให้แอดเพื่อไปฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านน้ำแนวว่าซั่นนอกจากหาโชคหาหมานไปน้ำกันว่าซั่นรูปแบบแนวทางสู่สัญจรบึงกาฬงวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาไงว่าแนวทางซองห้าหมื่นมาสามตัวหางเดียวพี่น้อง ส่วนหลายเลยจะเป็นสามตัวหางเดียว ส่วนหลายเลยจะไปบนความ จะเป็นบนส่วนหลายเลยจะขึ้นบนนะนะรูปแบบแนวทางซองห้าหมื่น วันนี้ อาจจะตรงจิตตรงใจแฟนคลับอยู่ เพราะว่าหลายคนหลายคนมักตัวนี้ สำหรับไปแอดมักบอแอดกับมักพี่น้อง เอฟ ซี ต้องไปตัดเหรียญเอาน้ำจังซี่นะ ตัดเหรียญก็จะรูปแบบแนวทางก็จะขึ้นลงตัวไทยไว้น้ำแนวพี่น้อง ขึ้นลงตัวไทยไว้น้ำแนวมันมักเป็น มันมักเป็นก็คือ คือจังหวะนี้แหละมาเก้าแปดหนึ่ง วันนี้มาเก้าแปดหนึ่งเขาสิไปจังไรก็แอดบอกสู่ฟังไม่ดู ถ้าผู้ใดมักสามตัวให้ซื้อลักษณะนี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ซื้อเก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสองจังซี่นะ ถ้าผู้ใดมักสามตัวเด้อ แล้วก็ตัดเลนตัดออกมามันก็จะเป็นเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปด เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดสำหรับหวยซองห้าหมื่นวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัดเอาพี่น้องเด้อตัดเอาแต่ว่าถ้าผู้ใด สิเอาสามตัวไปเลย ก็ระวังแน่พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือขึ้นลงตัวท้ายไปน้ำแน่ มันมักเปลี่ยนพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนมันบ่มันบอกตรงปุ๊บมันสิมันก็จะขึ้นไปแต้มหนึ่งสินะ มันก็จะดีดขึ้นไปแต้มหนึ่งตัวท้ายสามตัวท้าย งวดนี้ได้แนวทางมากครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือเก้าแปดหนึ่ง แต่แอดเองก็ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปด สิออกมาแหวกแนวกว่าหมู่ในพี่น้อง เอฟ ซี สวนกระแสของไม่ดังเลยนะหน่อย เพราะว่ารูปแบบแนวทางมันมาลักษณะแนวนี้ มักน้ำบอพี่น้อง เอฟ ซี มักน้ำแอดบอผู้ใดมักน้ำก็ไปจังจังเอาน้ำบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสำหรับรูปแบบแนวทางหวยซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับสายฝัน ช่วงนี้ช่วงนี้บ่แม่นย่องเจ้าของเลยพี่น้อง ฝันแม่นดีๆเลยช่วงนี้ คือรอบที่ผ่านมาน่ะ ฝันว่าเขามากองเนี่ยอยู่ในบ้าน ทะเบียนบ้านกับสองแปดเจ็ดมันออกแปดเจ็ด ฝันว่าเขาเอาเนี่ยว่าเขาให้ไปเอาเนี่ย ไปเอาเนี่ยหลักเขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าล่ะยกให้ อย่างว่าตั้งสองตัววันนี้พี่น้องในความฝันรอบที่ผ่านมา เอาไปให้ผู้ใดเขาเจ้าก็บ่เอานำ เอาไปให้ผู้ใดเขาเจ้าก็บ่เอานำ จะเลยไม่เทไปทางบ้าน เทไปลงรถนะพี่น้อง เทไปลงรถนะ หน้าแท้ที่ออกไปรอบที่ผ่านมาทะเบียนบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสองแปดเจ็ด มันออกแปดเจ็ด งวดนี้สำหรับสายฝัน กับกดติดตามรอไว้มืออื่นสิย้ำเลยให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยย้ำบัดทุกตัวเลยเพราะว่ารูปแบบแนวทางสายฝันมีฝันเพิ่มเติมอยู่พี่น้อง แต่ว่า บอกไปกวนเลย เมื่อนี้เก่า เมื่อนี้เก่าพี่น้องเลขวันนี้ แต่สำหรับหวยซองห้าหมื่นวันนี้ ไป <coughs> เบิ่งตัวเลขแนวทางขับห้องสิไปจะไหนมาจะไหนเนาะพี่น้องเนาะหลายคนหลายคนว่าบ่โดนลายแอดไปขานฟังเจ้าไปดูตัวเลขแนวทางครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง ก็คือแอดบอกแหละพี่น้อง ว่า มันมาหางเดียว มันเป็นเลขหางเดียวพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเลขหางเดียว เลขหางเดียวก็คือผู้ใดสิซื้อสามตัวพี่น้องเด้อ ก็ให้ซื้อลักษณะแนวนี้ถ้าผู้ใดจะถือสามตัวก็ซื้อเก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่งเก้าแปดสองอย่างสี่นะแต่ว่าผู้ใดว่าโอ้เขาว่าเอาดอกสามตัวเขาจะเอาสองตัวเขาจะตัดเอาดอกกันแล้ววะ ก็จะได้เก้าหนึ่งแปดหนึ่งและเก้าแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้งามอยู่ดิพี่น้อง เอฟ ซี เป็นไปได้เบิดทุกทิศทุกทาง สำหรับรูปแบบแนวทางซองห้าหมื่นที่หลายคู่หลายคนรอคอยครับพี่น้องเห็นคอมเมนต์มาถ้าซองห้าหมื่นถ้าซองห้าหมื่นกันดูกับหลายคนหลายคู่หลายคนอยู่เนาะ ก็ให้โชคให้หมานครับพี่น้องร่ำร่ำรวยๆกันสุขุสุขคนบุญกุศลใดที่แอดเองได้สั่งสมบุญมาหนุนส่ง เอฟ ซี ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดีร่ำร่ำรวยๆกันสุขุสุขคนขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ลำลำรวยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี สุขุสุขคนอย่าลืมเด้อแปดเก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสองอ่ะ ส่งมาลำรวยครับ